สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ทุกเรื่องนั้นถ้าท่านตรวจสอบให้ ละเอียดและมองไม่เข้าข้างตัวเองนะครับนะท่านก็จะได้รู้ว่า การแก้ปัญหาของท่าน ได้ถูกจุดหรือไม่ ถ้าเราไม่ลำเอียงไม่เข้าข้างตัวเอง เราก็จะมองเห็นว่า การแก้ปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือการทำมาหาเลี้ยงชีพ หรือในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของ ครัวเรือนนะครับนะที่ เรายังแก้ปัญหากันไม่ค่อยจะตกครับแต่คนที่เขาแก้ตกแล้วบางครั้งเขาก็ไม่ค่อยที่จะเปิดเผยหรือ ให้แนวหลักในเรื่องของการปฏิบัติครับ นี่คือลุงบุญส่งจะพูดในประเด็นในเรื่องของการแก้ปัญหาครับถามว่า ลุงบุญส่งมีปัญหาไหมมีครับลุงบุญส่งมีแต่ทำไมลุงบุญส่งจึง รู้ในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ คนอื่นคิดหรือ ลูกคิด ที่ลุงบุญส่ง ไม่ปล่อยเลยตามเลยหรือไม่ตามใจลูกก็เพราะว่า ถ้าเราแก้ตามที่ลูก ให้เขาเรียกว่าให้ข้อคิดและแนะนำนั้น มันไปเจอแต่ทางตันครับ นี่คือปัญหาครับ และ พี่ๆน้องๆและ ในเรื่องของสายเลือดเดียวกันเราก็ยัง แก้ปัญหาไม่ตรงจุด นะครับนะก็หาว่าลุงบุญส่งนี้ ในเรื่องของ การที่เราไม่ยอมเสียสละ นี่คือประเด็นที่ ถกเถียงกันอยู่ แล้วลุงบุญส่งนั้นถามว่าลุงบุญส่งเสียสละไหมเสียสละครับ เพื่อที่จะ ให้ เขาเรียกว่าญาติพี่น้องนั้นได้เข้าใจได้รู้ว่าศักยภาพเราพอที่จะช่วยได้เราก็จะช่วย หนึ่งประเด็นในเรื่องของการชี้ทางและให้คำแนะนำ สองประเด็นในเรื่องของก็แบ่งปันครับนะ อ่าทรัพย์สินที่ลุงบุญส่งให้ เขา ดูแลควายและเลี้ยงแบ่งลูกกัน ลุงบุญส่งก็สละในเรื่องของการแบ่งปันในเรื่องของควายลูกควาย ตัวที่เกิด ปีก่อนตัวที่แล้วนะครับนะเราแบ่งปันกัน ลุงบุญส่งก็ยก ตัวที่โตกว่านะครับปีที่แล้วนั้นยกให้ทั้งหมดแล้วก็ ลุงบุญส่งก็จะขอรับเอาลูกปีนี้ตัวเล็กๆนั้นติดแม่ไป เห็นไหมแล้วครับ ลุงบุญส่งก็ช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าแบ่งปันในส่วนที่ เราพอที่จะให้ได้แต่ถามว่าลุงบุญส่ง จะให้มากกว่านั้นได้ไหมได้ถ้าลุงบุญส่ง ไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาครับ แต่ลุงบุญส่งก็ยังเป็นหนี้เป็นสินเขา แทบจะเขาเรียกว่า มีข้อจำกัดที่ในเรื่องของ การ ชำระหนี้เขา ลุงบุญส่งสองปีผ่านไปแล้วนั้นไม่เคยชำระต้นเงินดอก ชำระเงินต้นเขาเลยชำระแต่เงินดอกเบี้ย ชำระในเรื่องของดอกเบี้ยนั้นก็กระท่อนกระแท่นแทบที่จะไม่พอ หนึ่ง ไม่พอเรื่องของดอกเบี้ยสอง ไม่พอกินหรือไม่พอใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตของลุงบุญส่งลุงบุญส่งก็ต้องกินต้องใช้ในเรื่องของ อาหารการกินนั้นลุงบุญส่งก็ต้องซื้อ หามาในเรื่องของการยังชีพหรือการประทังชีวิต หรือเพื่อความอยู่รอดครับ นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องคิด นะครับนะ เขาเรียกว่าคิดให้รอบด้าน ที่ว่ารอบด้านนั้นหมายความว่าที่ลุงบุญส่ง ก่อนที่ลูกจะมาต่อยอดในเรื่องของฟาร์มควาย ช่วงนั้นก็ราคาควายนั้นก็สูงสุดนะครับนะขึ้นสูงสุด แล้วก็ ค่อยๆคล้อยตามหรือลดลงเรื่อยๆครับ นี่คือสภาพที่เศรษฐกิจที่ลุงบุญส่งได้รู้และเข้าใจในเรื่องของ เขาเรียกว่าวงจร ของเขาเรียกว่าการผลิตสินค้าเมื่อสิ่งไหนที่ผลิตเยอะ แล้วก็มีผู้ใช้น้อย ราคาก็ถูกแล้วเป็นตลาดของผู้ซื้อ แต่ถ้าช่วงไหนถ้าคน ขายเยอะ นะครับนะขายผลผลิตภัณฑ์ออกเยอะ ผลิตเยอะ มากเกินไปมากเกินความต้องการราคานั้นก็ถูก เห็นไหมล่ะครับนะ ก็เป็นทุกข์ในเรื่องของผู้เลี้ยงผู้ดูแลผู้ผลิต ไม่ว่าอาชีพไหนๆนะครับนะ เมื่อมีคนต้องการน้อย ราคาก็แพง ขอประทานโทษนะไม่ใช่ฮะเพราะว่า ช่วงไหนที่การผลิตสินค้านั้นน้อย มีผู้ต้องการมากราคาก็แพง ถ้าช่วงไหนที่ผู้ผลิตผลิตเยอะเพื่อที่จะแข่งขันเพื่อจะให้ได้ทันราคาในเรื่องของราคาแพง สินค้านั้นก็ถูกเพราะเป็นตลาดของผู้ซื้อ ในเมื่อมีน้อยก็เป็นตลาดของผู้ขาย เห็นไหมนะครับนี่เป็นวงจรของมัน แต่ถ้าหากว่าจะให้ เขาเรียกว่า เป็นวงจรที่สม่ำเสมอนั้น ก็ต้องหวังพึ่งพารัฐครับ รัฐนั้นก็จะต้องนะครับนะนี่เป็นแสดงการแนวคิดนะลุงบุญส่งไม่ได้เปรียบเทียบรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งก็เปรียบเทียบว่า ถ้าผู้นำหนึ่ง ต้องมีใจซื่อสัตย์สุจริต นะครับนะ ไม่เขาเรียกว่า ไม่เห็นแก่ได้ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญไม่เห็นแก่พวกพวกพ้อง นะครับนะประเทศนั้นก็เจริญไว แล้วก็ไม่ได้ทำนโยบายมาเพื่อการเรียกว่าทุจริตในเชิงนโยบาย เมื่อแบ่งปันเขาเรียกว่าเมื่อเป็นผู้นำรัฐบาลมันก็ต้องแบ่งปันครับ แบ่งปันอะไรครับแบ่งปันทรัพยากร เขาเรียกว่าของประเทศที่มันมีอยู่ ให้เขาเรียกว่าให้เป็นความ เขาเรียกว่าเป็นกลางเป็นยุติธรรม แก่ คนทุกชนชั้นครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามนะครับนะให้ข้อคิดและข้อเสนอแนะ ถือว่าลุงบุญส่งแก่ๆอย่างนี้ลุงบุญส่งก็เข้าใจในเรื่องของหลักเศรษฐกิจปากท้องครับ ถ้าไม่อย่างนั้นลุงบุญส่ง ก็ไม่ เขาเรียกว่าชดใช้หนี้สินไปหลายรอบครับ นะหลุดไปหลายรอบ แต่ก็เพิ่งมาตกเขาเรียกว่า หลุมพรางของลูกชายจะที่จะมาต่อยอดครับ เมื่อจะมาต่อยอดของการทำฟาร์มควายผลที่สุด เขาก็จะมา เขาเรียกว่า ล้ม <laughs> ล้มยอดแล้วก็ล้มทั้งต้นทั้งยอดหรือ ล้มในเรื่องของ ที่ลุงบุญส่งได้เขาเรียกว่าสะสมมาเพื่อปลดเปลื้องเรื่องของ ความอยู่รอดของการดำเนินชีวิตครับ เห็นไหมเลยครับเขาคิด เพราะว่าเขาคิดไม่ได้รอบด้านนะครับนะก็ยุให้ลุงบุญส่งนั้นคือให้ข้อคิดว่า ลุงบุญส่งจำเป็นต้องพ่อต้องขายควาย นะครับนะ แล้วก็ไปซื้อในเรื่องของ อ่า เครื่องตัดหญ้า ทั้งๆทที่เครื่องตัดหญ้านั้นมีอยู่แล้วครับนี่ผมให้เห็นนะครับนะ อ่า รายการนี้ก็ต้องล้านกว่าบาท เห็นไหมล่ะครับเขาก็พยายามที่จะให้พ่อไปซื้อขายควายไปซื้อ นะครับนะเครื่องทุ่นแรงอีก นะครับนะ เห็นไหมล่ะครับเขาคิดรอบด้านไหมเขาเขาเขาบอกว่าอะไรครับบอกว่าไทยแลนด์นั้นประหยัดน้ำมัน <laughs> เออนี่ความคิดของเขา ควายระดับของลุงบุญส่งนี้ ขนาดที่ลุงบุญส่งให้เห็นนี้นะครับนะ นี่คือ อ่าเขาเรียกว่า ทุ่นแรงได้ มากจริงๆครับ เพราะว่า ลูกชายนั้นมองไม่เห็นประโยชน์ในเรื่องของทุ่นแรงในเรื่องของรถตัดหญ้านี้ เขาเรียกว่า อัดทุกสภาพได้นะครับนะแต่ก็ มันก็มีบางอย่างเราต้องก็ต้องนะครับนะ อ่า เกิดปัญหาเหมือนกันเช่น เป็นน้ำเป็นตมติดลมนะแต่เขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับ นี่ลูกชายพอไปเจอปัญหาอย่างนี้เข้าเขาก็ท้อ ไม่ไหวแล้วพ่อ ซื้อแบบไทยแลนด์ประหยัดดี <laughs> เห็นไหมครับ ใช่ในเมื่อของไอ้ สภาพเขาเรียกว่า ควายมีน้อยตัว มันก็พอที่จะช่วยเป็นเครื่องทุ่นแรงได้แต่สภาพของลุงบุญส่งนี้ ควายเป็นร้อยอย่างนี้ นะครับนะ เราจะไปตัดยังไงไหวครับนะ เพราะไทยแลนด์น้ำไทยแลนด์นั้นไม่ใช่สะเทินน้ำสะเทินบกที่ มีของลุงบุญส่ง เห็นไหมล่ะครับ มันเป็นในเรื่องของการคิด ที่ไม่รอบด้านเมื่อคิดไม่รอบด้านมันก็เกิดปัญหาในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ไม่ยอมรับ ซึ่งกันและกันไม่ยอมรับในเรื่องของ อ่าแนวความคิด หรือหาว่าพ่อนั้น ไม่ตามใจ มีในเรื่องของการ คิดผิด ถ้าบุลุงบุญส่งคิดผิด ควายลุงบุญส่ง ไม่มีเป็นร้อยกว่าตัวครับ เพราะอะไรครับเพราะลุงบุญส่งรู้ ว่าช่วงหนึ่งราคามันก็ดีอีกช่วงหนึ่งราคามันก็ไม่ดี แต่เราจะทำอย่างไรที่จะ ผลิตสินค้าของเราให้อยู่ในเรื่องของ การเหมาะสมในเรื่องของต้นทุน เห็นไหมล่ะครับ ลุงบุญส่งก็ต้องจำเป็นที่จะต้องพึ่งควายหลายตัว เมื่อพึ่งควายหลายตัว ลุงลุงบุญส่งก็สามารถแบ่งนะครับนะแบ่งขายได้ ถ้าสมมติ ลูกชายให้ไปซื้อนะครับนะแต่ลุงบุญส่งก็ไปซื้อมาตัวระดับแสนแสนกว่านี้ก็มีเป็นพ่อควายครับ แต่ ถ้าละแม่ควายระดับสามแสนสี่แสนขึ้น ครับเวลาพลาดท่าเกิดเสียชีวิตมาหมดไปเลยครับสามแสนสี่แสน เห็นไหมล่ะครับถ้าเราดูแลไม่ดีรักษาไม่ดีไม่ป้องกันในเรื่องของโรค นะครับไม่ว่าวัคซีนต่างๆเราจะต้อง ละเอียด เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งพยายาม ให้ข้อคิดและโต้แย้งแต่เขาไม่รับฟังครับ เห็นว่าพ่อนั้น คิดไม่ถูกทำไม่ถูก เห็นไหมล่ะครับสัมมาทิฏฐิการเข้าใจผิดคิดผิดทำผิด ก็เข้าใจว่าตัวเองนั้นคิดถูกทำถูกไม่ยอมรับฟังความเห็นของคนอื่น นี่คือปัญหาครับ ไม่ใช่แต่เป็นลูกชายของลุงบุญส่งแม้แต่ญาติพี่น้อง เขาก็พูดไปลักษณะเดียวกัน เห็นไหมล่ะครับ ทั้งๆทที่ลุงบุญส่งทำให้ดู ชี้ให้เห็นทางว่า ถ้าปฏิบัติอย่างนี้นั้นจะไปเจอทางตัน ทางตันก็อะไรครับ หนึ่ง ภาระหนี้สินที่มันหนักอยู่แล้วก็จะหนักขึ้นไปอีกเพราะเราผลิต สินค้าหรือผลิตในเรื่องของรายได้ของเราไม่เพียงพอกับรายจ่ายนั่นเอง นี่คือปัญหาครับ ที่มันเป็นปัญหาอยู่นี้ญาติของลุงบุญส่งทางฝ่ายภรรยาผูกคอตายไปหนึ่งคนแล้วครับ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเผยแพร่ครับ ทำไมลุงบุญส่งจึง โต้แย้งอยู่ตลอดว่าการผลิตสินค้าใดๆนั้น เราต้องผลิตในช่วงที่มีคนผลิตน้อย เราก็จะได้ราคาดี แต่ท่าน ไปตามอยู่ในเรื่องของวงจร เมื่อเห็นราคาควายดีก็โหมเลี้ยง ผลที่สุดก็ไปได้ขายราคาควายที่ถูกครับเพราะมันมากมากเกินมันเยอะเกิน แต่หวังพึ่งรัฐบาลนั้นได้ไหมครับ แต่ผมลุงบุญส่งนั้นมองไม่ค่อยเห็นทางครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราไปมุ่งกันในเรื่องของ หาประโยชน์ ส่วนเอ่อเขาเรียกว่าส่วน เกินส่วนเหลือส่วน ที่จะได้มาเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า ค่าตอบแทน เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงมันไม่ค่อยเดินไปทางไหนไม่ว่าจะในเรื่องของการเมืองในเรื่องของอาชีพของประชาชนในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนั้น มีในเรื่องการแต่ให้ ให้อะไรครับให้ปลากิน ปลานั้นผมยกตัวอย่างนะครับนะลุงบุญส่ง คือให้อาหาร นะครับนะ คือให้ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ไม่มีในเรื่องของ การพึ่งพาตัวเองในโอกาสข้างหน้าคือไม่มีความรู้นั่นเอง การให้นั้นเราต้องให้ในเรื่องของลักษณะ เช่นยกยกตัวอย่างลุงบุญส่งยกครับ ให้เบ็ดหรือคันเบ็ด เพื่อแสวงการทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อพึ่งพึ่งลำแข้งของตัวเองได้ นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามให้ข้อคิดและแนวปฏิบัติ นะครับนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ ให้มานานแล้ว เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง นี้เขาเรียกว่าให้เบ็ดให้วิชาความรู้ให้แนวทางในเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพเพื่อความอยู่รอด แต่มีคนสนใจมากน้อยเพียงไรครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีคนสนใจสนใจก็มากครับที่เอาชีวิตรอดในเรื่องของการ เศรษฐกิจพอเพียง ที่ลุงบุญส่งมาเลี้ยงควายนี้ก็แนวทางในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของรอเก้าเห็นไหมล่ะครับ ลุงบุญส่งถึงยืนหยัด และยืนบนลำแข้งของตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะเป็นหนี้ แต่หนี้ของลุงบุญส่งนั้นก็ไม่ได้ท่วมหลักทรัพย์ นะครับนะเพราะลุงบุญส่งมีอะไรครับก็มีควายอยู่ นี่คือในเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ลุงบุญส่งใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นะครับนะเรา ต้องรู้ว่าตัวเองนั้นมีศักยภาพมากน้อยเพียงไร จะผลิตควายได้เท่าไหร่ จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างลุงบุญส่งคำนวณหมด นะครับนะลุงบุญส่งจึงจำนวนเขาเรียกว่ารักษา ควายประเภท ควายเพศเมียเอาไว้ เพื่อแพร่ขยายพันธุ์เพื่อขยายลูก เพื่อเพิ่มโรงงานการผลิตหรือเครื่องจักรการผลิตในเรื่องของ โรงงานควายของลุงบุญส่งยังไงครับ แต่คนอื่นไม่รู้ ขายอย่างเดียว ลูกก็ให้ขาย เมื่อขายแล้วหนี้สินเราไม่หลุดหรือใช้หนี้เขาไม่หมด แล้วมันจะเหลืออะไรครับ มันก็หมดไปเรื่อยๆหมดในเรื่องของการใช้ดอกเบี้ยเอ่อดอกเบี้ยเขา หมดไปปีละสี่ตัวห้าตัวสิบตัว ใช่ไหมครับ แม้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินก็หมดไปเรื่อยๆผลที่สุด ใช้เงินต้นเขาไม่หมด เพียงแต่ใช้ดอกเบี้ยเขาไปได้คุ้มปีปีไปไม่ได้ผลผ่อนในเรื่องของเงินต้น นี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งต้องพูดในเรื่องของการเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอครัวเรือน ที่เราไม่ได้ตระหนักในเรื่องของ อ่าการ เพิ่มรายได้ เห็นไหมล่ะครับเมื่อไม่เพิ่มรายได้เราก็ มีแต่รายจ่ายก็ขาดทุนไปเรื่อยๆครับ นี่คือปัญหาที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องพูดต้อง ให้แนวคิดและหลักปฏิบัติในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ ลุงบุญส่งจึง สอนลูกด้วยการทำ นี่คือลุงบุญส่งได้ทำในเรื่องของ อ่าให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่าที่พ่อให้ไปตัดหญ้านั้น เขาก็บ่นหนึ่งฝนตกสองรถติดลมสาม หญ้าเปียกฝนแล้วหญ้าปั่นหญ้าไม่ขึ้น สารพัดที่เขาจะอ้างครับเปลืองน้ำมันบ้างเปลืองอะไรสารพัดเขาจะอ้าง รถ มีปัญหาพ่อเอาไปมีปัญหาบ้างเขาก็บ่น เขาก็พูด เห็นไหมล่ะครับทั้งๆที่เราช่วย ตัวเขาเองอยู่แท้ๆแต่ทำไมถึงเขาไม่รู้ว่าพ่อช่วยอยู่นะ เห็นไหมล่ะครับ นี่คือข้อผิดพลาดข้อที่ลูก นะครับนะแสดงปฏิกิริยาในเรื่องของความไม่พอใจทั้งๆที่พ่อช่วยตัวเขาอยู่ ถ้าตราบใดที่พ่อไม่ได้ช่วยนะครับนะหมด ลุงบุญส่งพยากรณ์ไว้เลยครับ แม้แต่พร้อมที่ดินที่ลุงบุญส่งให้เห็นอยู่ขณะนี้คือฟาร์มควายนี้ก็จะหมดไปด้วย เพราะเขาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนั่นเอง นี่คือเป็นในเรื่องของเรื่องใหญ่ที่ลุงบุญส่งจะเป็นที่จะต้องพูดต้องชี้แจง แม้แต่ญาติพี่น้องนั้น อ่า ก็มีอยู่ทางเดียวว่าขายไอ้นี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดครับ ขายนั้นใครก็ทำได้ แต่อย่าสร้างขึ้นมาให้เขาเรียกว่าก่อดอกออกผล หรือผลผลิตที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของ ธุรกิจนั้น ไม่ค่อยจะมีคนพูดถึงและไม่ค่อยมีคนที่จะให้ข้อชี้แนะและข้อนำข้อเสนอครับ มีแต่ในเรื่องของการยุให้ นะครับนะ เรามีเพิ่มรายจ่าย นะครับนะ นั่นก็คือในเรื่องของ ทุนนิยมและสินค้าที่เขาจำเป็นที่จะต้องโฆษณาชวนเชื่อ ทุกเรื่อง นะครับนะเรื่องจริงก็มีเรื่องไม่จริงก็เยอะเห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้พุทธเจ้าบอกว่า ต้องฟังหูไว้หูต้องฟังแล้ว สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำไม่เท่าการการปฏิบัติเห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันสอนให้เรารู้ว่าเราต้องปฏิบัติอย่างนั้น เท่านั้น ที่เราจะรู้ว่าที่เขาพูดผิดหรือถูก ในเมื่อเราทำแล้วเราก็รู้ว่ามันผิดหรือถูก เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเน้นและเผยแพร่ ในเรื่องของอย่าเชื่อคนง่ายครับ ถ้าตราบใดที่ท่าน นะครับนะยังเห็นแก่ตัวและเข้าข้างตัวเองท่านก็เดินทาง หลงทางอยู่ตลอด ผลที่สุดก็ตายไปในเรื่องของความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ นะครับนะก็พ่วงในเรื่องของหนี้สินไว้ให้ลูกหลานได้ชดใช้ ไม่มีวันจบก็พ่วงไปเรื่อยๆนะครับนะจากรุ่นนั้นไปรุ่นโน้นรุ่นโน้นก็ไปรุ่นหลานเหลนไปตลอดครับนะนี่คือเขาเรียกว่ากรรมพันธุ์ในเรื่องของเศรษฐกิจ ก็ผูกพันกันไปเรื่อยๆผลที่สุดก็ นะครับนะเข้าใจว่า เทวดาฟ้าดินสาปแช่งให้เราเป็นคนยากคนจนเราก็ต้องเป็นคนจนรับความจนต่อไป เห็นไหมล่ะครับสิ่งที่จริงๆนั้นก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่ามันเกิดจากเหตุ เหตุที่มันจนนั้นมันเป็นเพราะอะไรเราต้องตรวจให้รู้ขยันพอหรือเปล่าเก็บออมพอหรือเปล่า นะครับนะใช้เกินเขาเรียกว่าความจำเป็นหรือเปล่า ตกอยู่ในความโลภโกรธหลงในเรื่องของกิเลสหรือเปล่า ในเมื่อเรารู้เราก็ต้องหยุดครับเมื่อปฏิบัติผิด เราก็ต้องหยุดการปฏิบัตินั้น มันถึงจะได้รู้ว่า เรากลับทางนะครับนะที่หลงไปนั้นไม่ไม่ถูกทางเราก็กลับมาที่ที่ถูก ที่ถูกคือพระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องทั้งหมดนั้นมันเป็นสุญญตาคือความว่าง มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนทุกเรื่อง นะครับนะ มันเป็นในเรื่องของ เราไปยึดมั่นถือมั่นครับ เกลียดใครก็เกลียดอย่าง ไม่ดูเอ่อไม่ดูหน้านะครับนะรักใครก็รักจนหัวปักหัวปั๊ม นะครับ พุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องโกรธไม่ต้องเกลียดนะครับนะ ทำตัวเป็นในเรื่องของ เอ่อไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในเรื่องของ อ่าโลกธรรมแปด คือมีทุกข์ก็ต้องมีสุขมียศก็ต้องเสียบยศมีลาภก็ต้องเสียบยาบเสียบลาภ เห็นไหมล่ะครับพุทธเจ้านี่สอนไว้หมด บอกว่า พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าย่นย่อให้เหลือ เพียงประโยคเดียวนั้นก็คือกำไม้ ในมือกำมือเดียว นี่เห็นไหมแล้วครับคำสอนทั้งหมดนะมันแตกขยาย นะครับนะออกไป เราก็จับจุดจับเป้าหมายไม่ถูก นะครับนะ เอ่อไป เชื่อ สารพัดนะครับนะ คนที่รู้จริงก็มีไม่รู้จริงก็มีเราเชื่อหมด ผลสุด เราก็ตกอับ นะครับแทนที่จะพ้นทุกข์ กลับกลายเป็นเพิ่มทุกข์ เห็นไหมล่ะครับนี่คือลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง อ่าพูดหลักประเด็นที่เรื่องของความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า ในหลักอริยสัจสี่นั้น เห็นไหมล่ะครับถ้าเราปฏิบัติหรือฆราวาสนำมาปฏิบัติในเรื่องของสายกลางของฆราวาสท่านก็จะพ้นทุกข์ครับ มรรคมีองค์แปด ดำริเอ่อมีปัญญาเห็นชอบหนึ่งดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่งทำการงานชอบหนึ่งเลี้ยง ชีวิตชอบหนึ่งทำความเพียรชอบหนึ่งตั้งใจชอบหนึ่งตั้งสติชอบหนึ่งเห็นไหมล่ะครับ นี่คือทางเดินที่จะให้พ้นทุกข์ในเรื่องของฆราวาสก็ดีเรื่องของบรรพชิตก็ดีก็ ก็เดินสายกลางในเรื่องของปฏิบัติในเรื่องของหลักอริยสัจสี่คือประยุกต์ใช้ฆราวาสนะครับนะนี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพูดและ นำมาเสนอเป็นข้อคิดและหลักปฏิบัติในวันนี้ครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ